อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสาม นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มสอง บทที่ เจ็ด ทศนิยม เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีนั่นเองค่ะ ทีนี้หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นยังอยู่ในเรื่องของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของที่อาจจะมีตัวเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายของจุดทศนิยมก็คือทศนิยมที่มีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันในข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยสังเกตว่าจะมีรูปสองรูปเห็นไหมคะ ระบายสีเต็มรูปเนี่ยหนึ่งรูปแสดงว่ามีค่าเป็นหนึ่งแหละใช่ไหม มีค่าเป็นหนึ่งแหละ ต่อไปอีกรูปหนึ่งแบ่งช่องหรือแบ่งส่วนทั้งหมดสิบส่วน ระบายสีสองส่วน เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดสอง ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เราก็จะนำตัวเลขทั้งสองตัวเนี้ยมาเขียนด้วยกัน หนึ่งกับ ศูนย์จุดสอง เขียนรวมกันเป็น หนึ่งจุดสอง เวลาอ่านอ่านว่า หนึ่งจุดสอง นะคะอ่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนี้ระบายสีเต็มรูปเนี่ยสามรูป ระบายเต็มรูปสามรูป แปลว่าถ้าเราเขียนตัวเลขแสดงรูปสามรูปที่ระบายเต็มๆนี้เราจะเขียนได้ว่าเลขสามนะคะ เขียนแทนว่าเลขสาม ต่อไปอีกรูปหนึ่งแบ่งส่วนทั้งหมดสิบส่วน แต่ระบายสีไปสี่ส่วน เขียนแทนเขียนตัวเลขแทนรูปได้ว่า ศูนย์จุดสี่ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเขียนรวมกันยังไง สามกับ ศูนย์จุดสี่ เขียนเป็น สามจุดสี่ เวลาอ่านอ่านว่า สามจุดสี่ต่อไปข้อที่สามมีระบายสีเต็มรูปเนี่ยสองรูป เขียนแทนได้ว่าเลขสอง อีกรูปหนึ่งแบ่งส่วนหรือแบ่งช่องทั้งหมดเนี่ยสิบช่องนะคะ ระบายสีไปแล้วแปดช่อง เขียนแทนได้ว่า ศูนย์จุดแปด เราก็นำสองกับ ศูนย์จุดแปด มาเขียนด้วยกันก็จะได้เป็น สองจุดแปด เวลาอ่านอ่านว่า สองจุดแปด ต่อไปข้อที่สี่ ระบายสีเต็มรูปทั้งหมดสามรูปนะคะ สามรูปเขียนแทนตัวเลขได้ว่าเลขสาม อีกรูปหนึ่งแบ่งส่วนแบ่งช่องทั้งหมดสิบช่องนะคะ ระบายสีหนึ่งช่อง เขียนแทนตัวเลขได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง สามกับ ศูนย์จุดหนึ่ง เอามาเขียนด้วยกันก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่ง นะคะ อ่านว่า สามจุดหนึ่ง อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไปนี้นะคะ ก็จะให้เราระบายสี ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือนะคะ อ่ะทีนี้ ข้อที่หนึ่งเนี่ย สี่จุดห้า สี่จุดห้า หมายความว่าเราจะระบายสีเต็มรูปอะ สี่รูปนะคะ ระบายสีเต็มรูปเป็นสี่รูปอ่ะเราก็ระบายไปก่อนเลย ใครไม่มีสีใช้ดินสอแรงเงานะคะ เต็มรูปสี่รูป ต่อไป จุดห้า หมายความว่า อีกรูปหนึ่งเนี่ย แบ่งช่องทั้งหมด สิบ ช่อง ระบายสีห้าช่องนะคะ เราก็จะได้รูปภาพ ที่ ถูกต้อง ก็คือเต็มรูปสี่รูป แล้วก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยระบายห้าช่องจากสิบช่องนะคะ เวลาอ่านเราอ่านว่า สี่จุดห้า ต่อไปรูปที่สอง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด เราก็จะระบายสีเต็มรูปเนี่ย หนึ่งรูปนะคะ อ่า ส่วนอีกรูปหนึ่งเราก็ จะระบายเพียงแปดช่องนะคะ ไม่ต้องระบายหมด อ่ะทีนี้เราก็จะอ่านว่า หนึ่งจุดแปด นะคะ ต่อไปข้อที่สาม สามจุดศูนย์ อ่ะ สามจุดศูนย์ หมายความว่าไง หมายความว่า ระบายสีเต็มรูปอะ สามรูป แล้วทศนิยมต้องระบายไหม ไม่ต้อง จุดศูนย์ หมายความว่า ทศนิยมมัน ไม่มีอะค่ะ สามจุดศูนย์ ก็คือสามนั่นเอง เราก็ระบายได้เลย สามรูปเต็มๆ เวลาอ่านเราอ่านว่า สามจุดศูนย์ ต่อไปข้อที่สี่ ให้รูปมา รูป รูปใหญ่ๆ สามรูป โจทย์ก็คือ สองจุดเก้า หมายความว่าระบายเต็ม สองรูป แล้วอีกรูปหนึ่งระบาย เก้า ช่องจาก สิบ ช่อง อ่ะก็เรียบร้อยแล้ว อ่านว่า สองจุดเก้า ต่อไปข้อสาม เขียนในรูปทศนิยม ให้เราเขียนเศษส่วนที่อยู่ในรูปทศนิยม ให้เราจำไว้เลยว่า ถ้าตัวส่วนเป็นสิบ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็นสิบให้เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น ต่อให้ตัวเศษจะให้มาเยอะแค่ไหนก็ช่าง ขอแค่ว่าให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เช่น ข้อหนึ่ง เศษสามสิบหกส่วนสิบ ก็เขียนสามสิบหก เวลานับทศนิยมนับจากหลังขึ้นหน้า หลังขึ้นหน้า หรือนับจากขวาไปซ้ายหนึ่งตำแหน่ง แบบนี้ ต่อไปข้อที่สอง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ส่วนสิบ ก็เขียนเจ็ดเก้าสี่ เวลาใส่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนับจากขวาไปซ้ายหรือนับจากหลังขึ้นหน้า ใส่จุดหน้าเลขสี่ ไม่ใช่ใส่จุดหน้าเลขเก้านะ ใส่จุดหน้าเลขสี่นะคะ ต่อไปสองร้อยแปดส่วนสิบ ใส่จุดหน้าเลขแปด เศษสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าส่วนสิบ ใส่จุดหน้าเลขห้า เวลาอ่านข้อที่หนึ่งก็อ่านว่า สามจุดหก ข้อสองอ่านว่า เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ข้อสามอ่านว่า ยี่สิบจุดแปด ข้อสี่อ่านว่า สามร้อยสิบสี่จุดห้า ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสาม เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ